ที่ไปทำตะเบงเสดิงดามิจิไรลำก็ได้เจจีเจเลียจินามุตปาโตปาปาบกอนตุสีนังกันตังพุทธธรรมะสังฆาปาเวนัสสินตุนเกรมิตังเรมิกลิงยูจาเพียรไปแสตังพุทธธรรมะสังฆาปาเวนัสสินตุนเกรมิตังเรมิกลิงยูจาเพียรไปแส ดิงดามิจิไรตปาโตปาปาบกอนตุสีนังกันตังพุทธธรรมะสังฆาปาเวนัสสินตุนเกรมิตังเรมิกลิงรอบเรื่องไอ้ก็เป็นแฟนไอ้ยูเตเรไตตุตาไอ้ก็เป็นใบไอ้ไม่ไอ้ก็เป็นตีกรอมาเทียมผู้โมตะพุทธกูดงกาเงือกตีวัดเทียมตุกลามาตีตาเกจากเรกันจาตีภูมิติเมติจูจิตโยตบินรุตังกิใจกิใจกิปีพุกไม่เมติไรทางกินไรพุทธงบเนสันติตมงบเนเตสังโฆงบเนสันติป
อะไรเอ๊ะว่า
มาเด้อครับพี่น้องวันนี้
ឲ្យកូនចៅ
รวม
តិច
รวม
มันนุ่มหบแล้วนะ
แซน
เด็กเมียนหัวเอ้ยเอ้ย
เงือบเตี้ยบัญบัด
ไว้កូនចៅ
จุ่มចុះមកហើយ
ต้อนรับ
មកចៅមក
เทวดาจกเสรจอดำเชื่อ
កូនចៅបានទទួល
ลงต้นไม้ครับพี่น้อง
ជាល្អសុខសប្បាយเด้อ
เราก็มาต้อนรับทำพิธีต้อนรับ
ជាជុំរស់ស៊ីមានកើតមានប្រយោជន៍ក្រ
เทวดาที่ท่านลงมา ถือว่ามาบอก
ตารุดลง
มา
โอ้ត្រូវហើយ តាមតែមានទឹកតាយាយគីក៏ត្រូវ
เป็น แปดทิศครับ
มันเรียกទេតែតែ
ใส่แปดทิศ
បើថាគីច្រើនតាយាយបាត់ហ៊ានដើបណយអឺបងហើយ
บ้านสวด เงือบอ้อยกวนเจ้าอ้อย เงือบแผ่นใด เงือบดำชื่อ
ส้มตู้เด้อตาใหญ่ คนเจ้า
อ่านี่คือเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้า เมื่อเช้าที่ทำพิธีนะครับ เสร็จแล้ว บางคนก็มองเห็นเลข แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้คือคือเศษ เศษฟ้าผ่านะ เดี๋ยวผมจะ ว่าท่านไปดูข้างข้างใน อันนี้คือเศษเศษไม้ที่โดนฟ้าผ่านะ นะครับพี่น้อง ดูครับท่อนใหญ่นะ ท่อนใหญ่มาก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เศษไม้ที่โดนฟ้าผ่าเหมือนกัน นะครับเนี่ยจุยกระจายหมดเลยนะ อันนี้เกิดจาก ธรรมชาติ ธรรมชาติ ดูเศษ เศษเล็กๆนะครับอันนี้ก็เกิดจากฟ้าผ่านะ ที่มันหลุดออกมานะครับพี่น้อง เนี่ย จุยกระจายนะ เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับตามความเชื่อเนี่ย ตามความเชื่อชาวบ้านเรานะครับก็จะต้อง เชิญ อาจารย์ ที่เขารู้พิธี ปัดเป่า นะครับปัดเป่า ก็จะมาสวดทำพิธี นะครับเนี่ย ดูครับ สูงไปจนถึงยอดเลยนะครับ แล้วก็ลงมา จากที่อาจารย์บอกว่า เมื่อเช้านะครับท่านก็ได้ บอกว่านี้เป็นการผ่าจาก ด้านล่างนะครับด้านล่างขึ้นไปข้างบน สังเกตยังไง สังเกตจากไม้ สังเกตจากไม้ครับเนี่ยมันจะแฉกขึ้นเห็นไหม มันจะแฉกขึ้นตั้งเลยเห็นไหม แฉกขึ้นตั้ง ไปข้างบนเนี่ย แต่ถ้ามาจากด้านบนเนี่ยไม้ก็น่าจะลงข้างล่าง นะครับอันนี้คือ เมื่อเช้านะจากที่ คนแก่เขาได้บอกนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ มาดูมา มาดูของดีก็แล้วกัน ผมก็ไม่สามารถ บอกได้นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูว่า ท่านมองเห็นเลขอะไรก็ อธิษฐานเอาก็แล้วกันนะครับ ผมจะ ให้ดูแบบใกล้ๆนะ แล้ว คนที่โชคดี ก็มองเอาเองนะครับ มองเห็นเป็นเลขอะไรก็ตีเอาเองเลยนะครับ ผมจะถ่ายแบบช้าๆ จากข้างล่างนะครับ แต่เมื่อเช้าจากการสอบถามนะครับ บางคนก็บอกว่าเห็นเลข สี่ เจ็ดบ้าง สี่หนึ่งเจ็ดบ้าง นะ สามสามบ้าง นะ ก็แล้วแต่คนมองเห็นนะครับ นี่ก็กระจก มาสะท้อนอยู่ นะครับแป้ง เสร็จแล้วแต่คนมองนะครับอ่า เป็นการเสี่ยงนะครับ เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มองเห็นเลขอะไรก็ตีเอาเองนะครับพี่น้อง